ไม่ต้องกินนะครับเอาแล้วมันจะได้ประโยชน์ไหมลูก ไม่ได้ใช่ไหม รู้ไหม Kru Yok มีเคล็ดลับทำยังไงไม่ให้มะระขม เราต้องเอาไปต้ม ใช่ เอาไปต้มก่อนใช่ไหมลูก ต้มแล้วก็เทน้ำออกกี่รอบ หนึ่งรอบใช่ไหม ใส่เกลือลงไปต้มแล้วก็เทน้ำออก แล้วรอบที่สองที่ลูกสาวบอกว่าเราต้มสองรอบพอรอบที่สองเราจะทำอะไร ปรุงเครื่องปรุงใส่ลงไปใช่ไหมลูก เป็นอะไร เป็นต้มมะระหรือว่าแกงจืดมะระใช่ไหมอ่ะเดี๋ยว Kru Yok เปิดอีกรอบนึงแล้วเด็กๆร้องเพลงเสียงดัง ๆ ตามกันได้ไหมลูก โอเคไหมอ่ะโอเคค่ะ เริ่มใหม่นะ อ่ะหนึ่งสองสามเริ่ม
วันนี้มากับ วันวาเลนไทน์
วันนี้คุณ Kru Yok ก็มีสื่อมาใช้ด้วย เรามาดูกันซิว่าในการทำอาหารของเราเนี่ยเด็กๆเคยช่วยคุณพ่อคุณแม่ประกอบอาหารอะไรบ้างลูก ต้มไข่ไข่เจียวไข่เจียวต้องทำยังไงคะ ปอกไข่ตอกไข่คนใช่ไหมใครอีก ต้มไข่ใช่ไหมจ่าลูกทำยังไงคะ ทำมาม่าไข่ไข่เจียว ข้าวผัดโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้เราลองมาทบทวนวิธีการทำกับข้าวหรือว่าทำอาหาร8อย่างก่อนดีไหมแล้วเดี๋ยว Kru Yok จะกลับไปย้ำวิธีการต้มให้เด็กๆดูอีกหนึ่งรอบดีไหมคะอ่ะเรามาดูพร้อมๆกันวิธีการแรกเลยที่เราจะทบทวนคือวิธีการหุงข้าวเด็กๆเคยหุงข้าวไหมเอ่ย หุงข้าวเวลาหุงเราทำยังไงลูก
เอาข้าวใส่ที่นี่
เอาข้าวใส่ลงไปใช่ไหมลูกเขาบอกว่านำข้าวใส่ในหม้อหุงข้าวอันนี้เป็นหม้ออะไร หม้อข้าวไฟฟ้าใช่ไหมลูกจากนั้นใส่น้ำลงไปตามที่ระบุถ้าเป็นสมัยคุณครูเด็กๆคุณแม่บอกว่าให้ใส่ตามอะไรข้อนิ้วใช่ไหม พอใส่ไปแล้วเราก็ทำไมซาวข้าวการซาวข้าวคือใส่น้ำแล้วก็ล้างข้าวถูกไหมลูกถูกไหมลูกเทน้ำออกกี่ครั้งคะ2 ถึง 3 ครั้งจนน้ำใสถูกไหมคะแล้วก็เสียบปลั๊กรอจนทำไมข้าวสุกแล้วข้าวก็จะทำไม ข้าวนิ่มอ่ะลูกชายช่วย Kru Yok หน่อยอ่ะลุกขึ้นมาจากที่เร็วชื่อน้องอะไรคะ น้องอะไรเอ่ย อ่ะน้องนายค่ะน้องนายมาช่วยคุณ Kru Yok หน่อยได้ไหมคะ ไหนดูซิเวลาข้าวดีดแล้วมันจะเกิด อะไรขึ้นไหนน้องนายช่วย Kru Yok ดันหม้อข้าวขึ้นมาหน่อยได้ไหมเอ่ย ดันตรงนี้ปุ่มตรงนี้อ่ะดันขึ้นมา โอ้โหอะไรเอ่ย ข้าวอันนี้สุกหรือยังลูกสุกแล้วก่อนใส่ไปเป็นข้าวสารแต่พอหุงสุกแล้วเป็นข้าว สวยใช่ไหมอ่ะตบมือให้น้องนายหน่อยขอบคุณค่ะ ต่อไปเมื่อกี้ เราบอกว่าเราต้มอะไรกันนะ การทำอาหารเป็นวิธีการปิ้งใช่ไหมในครั้งที่เราที่ Kru Yok สอนไปเราจะมาปิ้งกุ้งกันอ่ะทีนี้ลูกชายชื่ออะไรคะ อ่ะอาฟเตอร์ออกมา อันนี้เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหม ที่ปิ้งหรือว่าเรียกว่าตะแกรง อ่ะช่วยออกมาหน่อยตอนนี้เรามีอะไรอยู่ เรามีอะไรอยู่ลูก กุ้งใช่ไหม กุ้งใช่ไหมคะกุ้งสุกหรือดิบลูก สุกหรือดิบ ดิบเราดูได้ไงว่ามันดิบหรือสุกถ้าดิบจะเป็นสีอะไรลูก สีแดงเหรอใช่เหรอ สีเทา จริงหรือเปล่า อ่ะ เป็นสีเทาถูกไหมเนื้อใสๆใช่ไหมลูกอ่ะลูกชายช่วยปิ้งหน่อยเร็ววางไว้บนอะไร ปิ้งไว้ตรงไหน ตรงเตาถ่านอาจจะเร็วจับแล้วก็พลิก ไปพลิกมาถูกไหมคะลูกพลิกไปพลิกมาอ่ะลูกชายช่วย Kru Yok เปิดหน่อยเร็ว 1 2 3เปิดมาอ่ะเปิด สุกไหมสุกไหม ว้าว สุกไหม อยากกินกุ้งสุกแล้วใช่ไหมอ่ะช่วย Kru Yok เอาใส่จานหน่อยเร็วอ่ะเด็กๆที่อยู่ตรงนี้ช่วย Kru Yok เอาใส่จานหน่อยลูกตบมือให้อาฟเตอร์หน่อยค่ะลูก กุ้งสุกแล้วเป็นสีอะไรนะ สีส้ม แพ้กุ้งถ้าเราแพ้กุ้งเราต้องบอกคุณหมอว่ายังไงลูกบอกคุณครูว่ายังไงแพ้กุ้งกินกุ้งได้ไหมไม่ได้ใช่ไหมคะลูกทีนี้เด็กๆจ๋าเด็กๆมาดูเมื่อกี้เราเรียนเรื่องการต้มผักไปใช่ไหมเราจะมาทบทวนวิธีการต้มผักกันเขาบอกว่าคำชี้แจงให้นักเรียนเรียงลำดับขั้นตอนการต้มผักโดยนำข้อความจากด้านอะไรซ้ายมือมาใส่ในผังงานให้ถูกต้องเด็กๆว่าเริ่มแรกเราจะต้องเริ่มอะไรก่อน เริ่มต้นก่อนใช่ไหมก่อนไหมอ่ะลองดูนะแล้วเดี๋ยวเรามาตรวจคำตอบว่าถูกหรือเปล่าอ่ะเริ่มต้นก่อนจากนั้นเราทำอะไรอีกมีเมื่อน้ำเดือดจับเวลาเตรียมผักใส่หม้อ เตรียมผักและน้ำและหม้อ เอาผักใส่ลงไปในหม้อ ปิดแก๊สนำผักที่ต้มสุกออกจากหม้อ สิ้นสุดนำหม้อไปตั้งบนเตา หรือว่าเติมน้ำในหม้อลูก เตรียมอะไรก่อน เติมน้ำในหม้อก่อนเหรอ ใช่เหรอ หรือว่าเราต้องเตรียมหม้อก่อน ต้องมีหม้อไหมอ่ะเตรียมหม้อก่อน อ่ะเราเตรียมหม้อเสร็จแล้วเราถึงจะทำไมลูก ใส่น้ำใช่ไหม มีใครจะช่วย Kru Yok เลื่อนไหม อ่ะลูกสาวออกมา เติมน้ำอ่ะเลื่อนขึ้นไป อ่ะได้ไหมถึงไหมถึงไหมอ่ะเดี๋ยว Kru Yok ช่วย เดี๋ยว Kru Yok ช่วยโอเคไหมอ่ะโอเคค่ะหนูไปนั่งก่อนนะ ลูกสาวชื่ออะไรคะลูก ออเดย์อ่ะตบมือให้ออเดย์หน่อย ต่อไปใครอีกดี เดี๋ยวเรามากดคำตอบดีไหม ใครจะกดสิ้นสุดให้ Kru Yok ข้างหลังสุดแล้วกันผู้หญิงชื่ออะไรลูก อ่ะขนมขนมมากด finish ให้ Kru Yok สิลูก ถูกหรือผิดนะ กด ตึ๊งอ่ะกดเลย ดูซิมีอันไหนถูกบ้างเรามีอันไหนที่มันสลับกันลูก เด็กๆว่าเรามีอันไหนที่มันสลับกัน จับเวลาเหรอ ใช่หรือเปล่า ใช่ไหม ใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะเตรียมน้ำผัก เตรียมผักน้ำและหม้อ เติมน้ำลงในหม้อแล้วเราต้องทำไม เอาหม้อตั้งบนเตาก่อนถูกไหมลูก พอเอาหม้อตั้งบนเตาแล้วเราถึงเอาผักใส่ลงไปในหม้อ แล้วจับเวลากี่นาที10 นาทีภาษาอังกฤษคืออะไร 10 โอ้เก่งจังเลย เสร็จแล้วเราถึงปิดแก๊สแล้วก็นำผักที่ต้มสุกแล้วออกจากหม้อเป็นอันเสร็จเรียบร้อยตบมือให้คนเก่งหน่อยเร็ว วันนี้ได้กี่ดาวดี เต็ม5ได้กี่ดาว เต็ม5ได้10เลยเหรอ ใช่ไหม5เต็ม5แต่วันนี้น่ารักมาก Kru Yok ให้10เลยดีไหม10เลยตบมือให้ตัวเองอีกรอบหนึ่งลูก วันนี้เราได้เรียนเรื่องการต้มผักเป็นการทบทวนกันอีกหนึ่งครั้งถูกไหมลูก นอกจากต้มผักแล้วเราต้มอะไรได้อีก
ต้มมะระ
ต้มมะระมะระก็คือผักเราต้มเนื้อสัตว์ได้ไหม ได้ไหม ได้ เช่นเนื้อสัตว์มีอะไรบ้าง ไก่ ปลา หมู แล้วก็อะไรที่เป็นกลมๆลีๆแม่ไก่ออกไข่วันละฟอง เพราะฉะนั้นเราเอาไข่ต้มได้ไหม ได้ วันนี้เด็กๆสนุกไหมลูก สนุกมากไหม ใครสนุกมากยกมือขึ้น เอามือลง วันนี้อย่าลืมกลับไปเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังโอเคไหม Kru Yok ให้โจทย์เด็กๆกลับไปช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำไม เตรียมการต้ม นอกจากต้มผักแล้ว ต้มเส้นบะหมี่ได้ถูกไหมลูกถูกไหม แล้วก็ถ่ายรูปลงไลน์ส่งให้คุณ Kru Yok ดีไหม แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาดูรูปที่เพื่อนๆช่วยคุณพ่อคุณแม่ประกอบอาหารบนหน้าจอนี้ดีไหมลูก ดีไหมเอ่ย ดี โอเคค่ะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรากลับมาพบกันดีไหมคะ สัปดาห์นี้เราต้องบอกลาและกล่าวคำว่า bye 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 ค่ะ เจอกันสัปดาห์หน้านะ